เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมเลาฟั้ง บัณฑิตเทศกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์ขอสไลด์ด้วยครับ ครับ ท่านประธานครับ เมื่อวันที่สิบหกเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้ลงเดินทางลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเชียงใหม่และได้ลงพื้นที่ติดตามโครงการแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำซึ่งเป็นการลงพื้นที่ทันทีภายหลังจากที่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีนะครับที่ท่าน ทางท่านนายกรัฐมนตรีใส่ใจต่อปัญหาภัยแล้งนะครับที่จะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงและยาวนานอันเนื่องมาจากปรากฏการณ์เอลนีโญตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะครับขอสไลด์นะครับสไลด์ต่อไปครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ในครั้งนี้นะครับและก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลก็คือ มีการนำเสนอแนวทางและก็โครงการในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่รุนแรงและยาวนานครั้งนี้นะครับที่หน่วยงานรัฐและกรมชลประทานได้เสนอต่อทางทางท่านนายกรัฐมนตรีไปนั้นครับก็หลายหลายหลายส่วนเป็นสิ่งที่ น่าเป็นห่วงว่าถูกต้องหรือไม่นะครับและจะมีใครถือเอาวิกฤตภัยแล้งครั้งนี้ โดยเฉพาะนะครับความเดือดร้อนของชาวนาภาคกลางเป็นตัวประกันในการสร้างความชอบธรรมและสร้างอำนาจต่อรองให้แก่โครงการใหญ่ๆที่ซุกซ่อนปัญหา ข้อสงสัยและผลประโยชน์ทับซ้อนเอาไว้นะครับโดยที่เกษตรกร คนชนบทไม่ได้อยู่ในสมการนะครับผม ไม่ได้เพียงแค่แค่ตั้งข้อสงสัยลอยๆนะครับเพราะในระหว่างนี้ ในระหว่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่นะครับ กรมชลกรมชลประทาน ก็ เป็นหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ในการจัดการน้ำได้ถือโอกาสเสนอ ให้มีการผลักดันโครงการผันน้ำยวมลงเขื่อนภูมิพล ซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่มีมูลค่าในการลงทุน มากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับโดยอ้างว่าหากทำโครงการนี้เสร็จก็จะสามารถผ่านน้ำลงได้ ปีละ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งโครงการในลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ผ่านมามีการพยายามผลักดันอยู่สามโครงการด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นโครงการที่นักวิชาการภาคประชาสังคมและชาวบ้านในพื้นที่เขาออกมาคัดค้านเนื่องจากเห็นว่าเป็นโครงการที่ไม่คุ้มทุนไม่ตอบโจทย์ปัญหาและกระทบต่อสิทธิมนุษยชนและสิ่งแวดล้อมนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับ ผมสนับสนุนให้รัฐบาลเร่งรัดดำเนินโครงการต่างๆอย่างรอบคอบรอบด้านเพื่อรับมือกับปัญหาภัยแล้งที่จะเป็น แต่ว่าต้องเป็นโครงการที่เป็นธรรม และเป็นประโยชน์ต่อประชาชนจริงๆนะครับและที่สำคัญครับจะต้องไม่นำไปสู่การแย่งชิงน้ำระหว่างคนต้นน้ำกับคนท้ายน้ำ คนที่มีอำนาจต่อรองสูงกับคนที่มีอำนาจต่อรองต่ำนะครับ สไลด์ต่อไปครับท่านประธานครับแม้ในภาวะวิกฤตนะครับก็เกิดปัญหาน้ำไม่พอใช้อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบท ในหน้าแล้งก็จะเจอทั้งปัญหาน้ำกินน้ำใช้ในครัวเรือนไม่เพียงพอรวมทั้ง น้ำเพื่อการเกษตรโดยรวมก็ไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับ จากการศึกษาข้อมูลของกรมชลประทานก็เพราะว่าพื้นที่เพราะว่าข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ซึ่ง มันเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหาน้ำและผมคิดว่าจำเป็นต้องมาทำความเข้าใจกับสังคมไทยนะครับ จากสไลด์นะครับ ประเทศไทยมีพื้นที่ลุ่มน้ำทั้งหมด ยี่สิบห้า ลุ่มน้ำ ยี่สิบห้า ลุ่มน้ำหลักนะครับแล้วก็ สองร้อยห้าสิบสี่ ลุ่มน้ำสาขา ปริมาณน้ำท่าทั่วประเทศเฉลี่ยปีละ สองแสน ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ปริมาณความต้องการใช้น้ำทั้งประเทศ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละเจ็ดสิบเอ็ดนะครับแต่ระบบชลประทานของประเทศไทยมีศักยภาพในการจัดเก็บเพียงแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตร หรือเพียงร้อยละสามสิบหกของปริมาณน้ำทั้งหมดนะครับ เมื่อดูข้อมูลการจำแนกภาคส่วนที่ใช้น้ำของประเทศไทยแล้วนะครับเราจะพบว่าการใช้น้ำเพื่อการเกษตรมีปริมาณมากที่สุดก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็คือในสไลด์ก็คือ ช่องสีน้ำเงินนะครับก็เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณความต้องการใช้น้ำทั้งหมดนะครับแต่เมื่อถามว่า ในการบริหารจัดการน้ำรัฐให้ความสำคัญกับการจัดสรรน้ำให้แก่ภาคการเกษตรมากน้อยเพียงใดนะครับเมื่อมาดูข้อมูล พื้นที่ชลประทานของประเทศไทยแล้วนะครับพบว่าพื้นที่เกษตรกรรมที่อยู่ในเขตชลประทานเนี่ย มีเพียง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สไลด์ต่อไปนะครับ ที่เหลืออีก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่อยู่นอกเขตชลประทานซึ่งหมายความว่าเกษตรกรต้องพึ่งพาฝนฟ้าและโชคชะตาด้วยตัวเองนะครับ เมื่อซูมลงไปนะครับ ดูรายละเอียด ในเชิงพื้นที่มากขึ้นนะครับจะพบว่าพื้นที่เกษตรกรรมของประชาชนที่อยู่บนพื้นที่สูงโดยเฉพาะ พื้นที่ที่อยู่ในเขตป่านะครับมีระบบชลประทานของรัฐน้อยมาก และไม่ได้รับการพัฒนามานานแล้วนะครับโดยเฉพาะชุมชนที่อยู่บนพื้นที่สูงของกลุ่มชาติพันธุ์แทบจะไม่มีโครงการชลประทานเข้าไปสนับสนุนเลยนะครับประเทศไทยมีพื้นที่เกษตรกรรมที่อยู่ในเขตป่าและไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับรวมกันมากถึง สิบหกจุดเก้า ล้านไร่นะครับหรือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เกษตรกรรมของประเทศไทยนะครับมีประชากรที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยไม่น้อยกว่า ห้า ล้านคน ที่ดินเหล่านี้นะครับ เมื่อไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับอยู่ในเขตป่าจึงไม่ได้รับการพัฒนาแล้วก็ไม่ได้รับการจัดทำโครงการเกี่ยวกับชลประทานใดๆนะครับเกษตรกรก็ต้องช่วยเหลือตัวเองแทบจะทั้งหมดนะครับ หากแต่สาเหตุที่ แต่แต่หาก สาเหตุที่น้ำเพื่อการเกษตรไม่เพียงพอนะครับรวมทั้งการทำโครงการเกี่ยวกับน้ำของไทยเนี่ยก็ล่าช้าและไม่ตอบโจทย์ปัญหามีสาเหตุใหญ่ๆอยู่ สี่ห้า ประการนะครับประการที่หนึ่งก็คือ เน้นรัฐเน้นทำแต่โครงการขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ลงทุนสูง ซึ่งเมื่อโครงการเหล่านี้ไปลงที่ไหนก็จะได้รับ จะมีคนได้รับผลกระทบจำนวนมากและคนก็จะคัดค้านนะครับและที่สำคัญก็คือว่าโครงการสำหรับเกษตรกรในชนบทไม่ได้รับการอนุญาตให้สร้างได้นะครับโดยเฉพาะพื้น พื้นที่ที่อยู่ในเขตป่านะครับ ไม่มีการกระจายอำนาจให้สู่ท้องถิ่นจริงนะครับแล้วก็มีการละเลยต่อการจัดน้ำจัดการน้ำต้นทุนที่มีอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับดังนั้น สิ่งที่ รัฐสภาแห่งนี้จะต้องจะต้องตระหนักนะครับก็คือว่าแม้ในภาวะปกติ ที่เราไม่ได้เข้าสู่วิกฤตเอลนิโยน้ำก็ไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับเมื่อเข้าสู่วิกฤตเอลนิโยเป็นที่น่าเชื่อได้ว่า ปัญหาน้ำจะวิกฤตมากกว่านี้ถ้าไม่มีการจัดการระบบชลประทานที่ดีพอนะครับ แล้วก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับในการบริหารจัดการน้ำ ในภาวะวิกฤตเอลนิโยก็จะต้องไม่นำเอาวิกฤตครั้งนี้ไปเป็นข้ออ้างสร้างความชอบธรรมในการผลักดันโครงการขนาดใหญ่ของบางคนที่ไม่ตอบโจทย์ปัญหาได้นะครับ ก็ ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ